เมื่อเพื่อนมารับเราที่บ้านก็จะประมาณนี้พี่น้องอัดกันปานปลากระป๋องเลยมาแล้วก็มาซื้อเขื่องบูชาก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้ลหลดร้ายหลายคนมาตลอดเลยพี่น้อง อันนี้มูโน้ตุกเกียวกำลังซื้อเครื่องสักระบ,บูชาเนาะเครื่องบูชานนทาเวสวันโนโน,นอะพี่น้องเป็นดอกไม้สีแดงคารลบิงสีแดงบน่ส่ลสบายดีพี่น้องตอนนี้เฮองกำลังเดินทางมาที่วัดป่ามหาโซคที่กำลัง โด่งดังตอนนี้เนาะยุธีสวรรคเขตไผรมากอตนน้องบัวพาร์ทมื้อนี้หมูน้ตุเกี่ยวกับเดินทางว่าแต่แขวงคําม่วน,เนะเพื่อที่จะมาวัดมหาโศกน้องตุกเกี่ยวกับมาครั้งแรกตอนนั้นสาวซุกก็มากับอันเขาป้ากองสีพี่น้องแต่ว่าน้องตุเกี่ยวบ่ได้มาเนะาะไผรมากกัห้ามพาร์ทเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นวัดที่อันไผรมากกต้องมาเนาะทีธสวรรคเขต สายมูไม่ควรพลาดนิ้มวีส่าอขี่รถมาอัดปัดปากกระป๋องเลยตัวะเฮากลับมาครั้งแรกเนาะป้าขักขนาดเลยเดินก้วงกวงพี่น้องอันปู่เทวสวรรณโนโนตะเขียวนับถืออยู่แล้วเนาะเป็นแห่งแรกเลยที่ว่าผุนสางขึ้นอยู่ที่สวรรณเขต าคนหลายๆเด็ดกับฮอนฮอนตัวฮอนแหงเรามาเดียวน่อยนั่นแล้วรอดขอเงินขอทรับสมบัตินาะเพินเพินซับหลายพญานาคนะพี่น้องต้องมาขอสมบัติขอทรับน้ำเพิน เครื่องที่เ่าเอามาก,กะมีทางอันขันบักเบ่งบูซาพระใหญ่แล้วก็มีบูซาปู่ทเวสุวันโนแล้วกับูซาพระเนาะพญานาคองค์ใหญ่ขนาดเลยพี่น้ององค์ใหญ่ยาวที่สุดในสวรรค์เขตเลยทางนั้นก็จะเป็นปู่ทเวสุวันโนแล้วก็ พระอยู่ทางนี้เนาะพี่น้องนี่ฮากาซิมาบูซาขอพรพญาก่อนพ่อพี่น้องเคยมาครั้งแรกคงซึ้งตื่นตาตื่นใจขนาดเลยสถานที่เม่นตั้งอยู่บ้านดงเห็นพี่น้องทางไปอนานองนุกเกี่ยวกับว่าเคยมาจากเถื่อเนาะบอกบ่ถึกบอกถึกแต่ว่าอยู่ทางบ้านดงเห็นพี่น้องซื้อวัดว่า ซื้อวัดว่าวัดป่ามหาโซกพวงสังวารพี่น้องเอากระสิมาบูชาพญานาคก่อน สีเน้องพี่น้องบูชาองค์ปู่พญานาะคนี่อันนี้คือขันบักเบงที่คนมาบูชาขอพรเนาะน้องตะเกียวขอพรแล้วเรียบร้อย อันนี้เรากำลังจะไปบูชาพระใหญ่เนาะพี่น้องถาวนเสาร์วันอานทิตย์คนแหงหลายเนาะอันนี้วันธรรมดาเออ,เเอ,อยังไม่ลูปเลยเนะาะเพื่อนต้องอ่านนะนะให้เขาเห็นนะเอากระเป๋าเงินกระเป๋าเงินลูปไปมาจึงลูปละ ข้าไปซืมะฮอดคนละคนงามยิ้มใส่กลองดีกว่า,าจะนำนักจ็กโลวห,าาหา้าสิบห้าห้บาทเฮาเท่าไร <c oughs> วะสี่สิบหกสิบเจ็ดหนึ่งคนดีงามนเพียวนเพียวอันนี้เสิบสองสบสิบสอง ขาวอยู่บ่อกฮาวันไทยมึงหรือเปล่าข่าวบอลงไปทังไทยไหมอไป่เลือนทบจดมิงว่างไก่พูดบอกเนาะผู้พญานาคขุดข่าวนะไตยเห็นบอกบบฟุตเทลเขาเปีย บูชาพระใหญ่พี่น้องตอนนี้ฝนกำลังสัง่งสร้างพระเนาะพี่น้องนี่พายะหววสร้างทําบุญกับสมาธมาได้เลยที่วัดป่ามหาโศกบันีิเองกสิมากับสักระบูชา ปูเทเวศวันโนเนาะพี่น้องเพื่อนกาซีห้บูซาเขียนใส่กระดาษตามวันเกิดวันหยังเขียนใส่เจียนะเนาะเขาเกิดวันพุธเกิดวันหยังคันคานสีชมพูม <c oughs> โอ้ลืมซื้อเทียนอันนี้เนาะเขียนเอาได้ขอเนบได้ไดไดหวะ อยากได้เงิน <laughs> ยางถึงเลขไม่ได้เปลี่ยนชื่อน้ำสุขุมตอนพี่น้องคนเขียนเขียนละกขาขอพรน้ำผึ้งดอกเดินมัดใส่เนาะมัดใส่เฮากะสิเขียนคำขอพรของเฮาลงไปในกระดาษเจี่ยที่ว่าประจำวันเกิดเฮาเนาะพี่น้อง แล้วเากะสซิมาจุดทูปขอพรแล้วก็ซิมีดอกไม้แดงกับทูปเก้าดอกพี่น้องมาจุดขอพรเนาะนี่นีถ้าเข้าขอแล้วละกะเจียที่เ้าเขียนก็เอาไปมัดใส่ข้างหลังเนาะเพื่อซิมีบอลมัดให้แบบนี้เลย<น>ต่อคิวเตรียมเตรียมจุดทูป คนกลับมาเรื่อยๆเลยเนาะถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์คุ้นแห้งหลายพี่น้อง ขอพอละกันิาถ่ายวันนี้พี่น้องถ่ายเถอละคนเถอละคนตากแดดวอนี้ด,ดำหมดเลยดแดดแห้งๆเนาะตอนนี้เวลาประมาณสองโมงแรงพี่น้องบ่ายสองเนาะแดดแห้งขนาดเลยดำแท้ๆแทบายนี้ ตะแพงดิแพงได้หมานเขาขายเนาะมาเลี้ยงตัวแปดพันตัวพันอ,อืออืลูกไปอยู่ด้วยกันไหมอ้ายเุ้ยเฮ้ยเฮ้ยยานะอุ้ยเพื่อนเพื่อนบูมาเลยสบับเ้นี่หึจากหมาไผ่พี่น้องสี่ตะแพ,พงขนาดเลยคือหมาพิษบูเนาะอือว,วดัด มหาซกเมน่นวัดที่เพิ่นสร้างใหม่เนาะพี่น้องและกากำลังโด่งดังและกามีคนมาขอพรถือเลขพี่น้องมาแลวกามีซกมีไซเนาะคนบอกต่อต่อกันกะคนมาหลายพาะบ่ได้เลยคือต้องปติทิดนาาทองพี่น้องแลวกะไปเพื่อนนห้เพื่อนเจิมใส่มือเนาะใส่ลายมือและกาติดใส่ผ้าติดติดนานานาทองใส่แต่ว,ว่าเฮาต้องไ,ไปต่อคิวก่อนเพราะว่าคนหลาย อาจะเนมเบิร์อของโนโตเกียวคือว่าผู้เดียวเนาะอหอนหอนกินน้ำแบบซีใสลูกคล้องดัง วัดสิมาติษณห,หนาทองพี่น้องให้เพื่อนเจิมลายมือแต่ว่าทางวัดเพิ่นบอกว่าพระอาจารย์โบอยู่น้องพี่น้องถ้าเสาธินีเพื่อนน่าจะอยู่เพราะว่าคนหลายคนที่เดินทางมาแต่ไกลเนาะเ <c oughs> อากระสิมาลูกพ้องแทน <c oughs> ว่าพรที่เอาขอน่ะสิสมหวังอยู่โบถ้าว่าบบสมหวังกะคองสิ่ดังเนาะถ้าว่าสมหวังกะครองสีดัง <c oughs> เซ็ตบดังดีกำลังดังขอฮ้อนเสียดายเนาะพระอาจารย์มาอยู่เนาะ <c oughs> พี่น้องรู้พองดังขนาดเลย,ย,ยเงียบอิ่มซิม

Mẫn mù mù rút cứ đẳng sao hông rút có chuyện <laughs> đẳng chú. Đẳng dũ Đẳng bỏ hen mù rút cứ đẳng thế sao, <cười> <cười> đẳng, thế sao? <laughs> Bọ เมืงลูกสียดังบ่หมูลูกนะเมาลูกบ่ดังแต่ยูท้าพูดนายดังไงบุคลองยิงใหญ่นี่กระสับเดี๋ยวก็จะกระพุบ่ทกระพุใหญ่กลัวบ่ดังคือกันไปดู้างหลังกูน้อยบอ่ปุณิรูปพวกมาดังนี่ตัวพี่น้อ <c ười> งดังค่อย อ๋อดังขนาดแสดงว่าพรอที่ขอสมหวังไม่ด้างหลังมนางหังาเบิร์กีเีนรู้ได้เลยก็อดังอะไรมากับลูกบ้า <c oughs> ทางหลังหนังหาคนเนาะพี่น้องทางหน้า 3, ามเป็นจิตเข้ากล่องปลากระกป๋องก่อนวันนี้อ,นอัดแน่น,นขนาดอัดในกัรแน่เียวคนหลายใรบอกตรงค่ะลคแทนได้ป่ยแท่ได้คนกันลมเนาะ